เนี่ยรถป้าเอาไปใช้ได้เลยนะ
ป้าจะให้หนูยืมเหรอคะ
นี่ทำรถป้าเป็นรอยเหรอ
รอยนี้หนูเห็นมันมีตั้งแต่แรกแล้วนะคะป้า
จะมีอยู่แล้วได้ยังไงรถป้ายังใหม่อยู่เลยนะไม่รู้แหละจ่ายฉันมาเลย1,000ไม่งั้นฉันเอาเรื่องแน่
โหแล้วจะเอารถที่ไหนไปรับ ก็บอกว่ารถไม่มีไง ถ้าจ้างวินก็ตั้งหลายบาทนะ ก็ขอเงินซื้อมอไซค์แล้วก็ไม่ให้นี่ หาวิธีมาเองก็แล้วกัน
จะใช้รถเหรอพึ่ง
ใช่จ้ะ พ่อหนูมาหาจะให้หนูไปรับตรงคิวรถที่ตลาดอ่ะ
แล้วพึ่งจะไปรับยังไงล่ะ
หนูก็บอกให้พ่อนั่งรถต่อมาเอง แต่ก็บ่นว่าแพง เนี่ยจะให้ไปรับอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วพึ่งจะไปรับได้ยังไงเล่าก็พึ่งไม่มีรถไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ ก็คงต้องยอมเสียค่าวินมาจากตลาดนั่นแหละ
แต่ตลาดมันไกลมากนะนั่งวินมาก็หลายบาทอยู่
ก็ทำไงได้ล่ะคะ ก็หนูไม่มีรถนี่
งั้นเอารถป้าไปไหมลูกมอเตอร์ไซค์ป้ายังใหม่อยู่ลูกชายมันออกไว้ให้แต่ป้าไม่ค่อยได้ขับไปไหนเลย
ป้าจะให้หนูยืมเหรอคะ
ใช่หนูเอาไปรับพ่อนะแล้วจะใช้วันไหนล่ะ
พ่อหนูมาวันนี้ค่ะ
งั้นไปเอารถที่บ้านป้ากันเถอะรีบไปกัน
ขอบคุณค่ะป้า เดี๋ยวหนูเติมน้ำมันให้นะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกรถป้าน้ำมันเต็มถังป้าเติมไว้ไม่ค่อยได้ไปไหนไปเรารีบไปกัน
ค่ะ ป้าหนูเอารถมาคืนค่ะ
นี่เพิ่งไปรับพ่อที่ไหนอ่ะทำไมรถป้าเป็นรอยขนาดนี้
จริงเหรอคะป้า อุ้ยจริงด้วยอ่ะ เป็นรอยใหญ่เลย ตอนแรกไม่ได้มีรอยนี้เหรอคะ
ไม่มีบอกแล้วไงว่ารถใหม่มันจะเป็นรอยได้ยังไง
หนูขอโทษนะคะป้า หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไปทำสีใหม่อ่ะมันต้องหลายบาทแน่เลย ทำยังไงดีล่ะทีนี้ทำสีหลายพันเลยนะ
ป้าคะ หนูขอโทษจริงๆนะ หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ หนูชดใช้ให้500ได้ไหมคะ
เออก็ได้500ก็500นี่ป้าเห็นแก่ที่เรารู้จักกันนะ
นี่ค่ะ หนูขอโทษจริงๆนะคะป้า
ไม่เป็นไรแต่คราวหน้าพึ่งก็ระวังหน่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะป้าหน่อง หนูไม่กล้ารถไปใช้แล้วอ่ะ หนูกลัวทำพังอีก
เอาน่าเดี๋ยวป้าเอาไปซ่อมมันก็ใช้ได้แล้วมันเป็นเหตุสุดวิสัยป้าเข้าใจ อ้าวปุ้ยมายืนทำอะไรแถวนี้
สวัสดีค่ะป้านอง หนูมายืนรอวินอะนานจังยังไม่มาสักที
แล้วปุ้ยจะไปไหนหรอรอรถทำไมล่ะ
หนูจะออกไปซื้อยาให้แม่อะค่ะป้า นานมากยังไม่มาเลย
ยายแป๊ดไม่สบายหรอแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
ท้องเสียค่ะป้า เมื่อคืนไปกินชาบูมา สงสัยจะทานเยอะไปหน่อย แป๊ดสมชื่อ
แถวเนี้ยไม่ค่อยมีวินหรอกต้องเดินไปปากซอยนู่นมันไกล
ใช่ค่ะ หนูรอมาครึ่งชั่วโมงแล้ว รถที่บ้านก็เพิ่งพังไป
เอางี้มะเดี๋ยวรถป้าไปป้าให้ยืม
ป้าจะให้หนูยืมเหรอคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า หนูเกรงใจอ่ะ
เอาไปเถอะรีบไปซื้อยาให้แม่ไม่ใช่หรอ
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณป้ามากนะคะ
ไปเดี๋ยวไปรถที่บ้านกัน
ขอบคุณมากนะคะป้านอง นี่หนูได้ยามาแล้ว เดี๋ยวหนูกลับก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ
ปุ้ย นี่ทำรถป้าเป็นรอยเหรอ
อ๋อ รอยนี้หนูเห็นมันมีตั้งแต่แรกแล้วนะคะป้า
จะมีอยู่แล้วได้ยังไงรถป้ายังใหม่อยู่เลยนะ
แต่หนูเห็นว่ามันมีอยู่แล้วจริงๆนะคะป้า
นี่ทำรถฉันเป็นรอยแล้วจะเนียนไม่รับผิดชอบเหรอ รอยตรงเนี้ยที่ทำสีใหม่หลายพันเลยนะ
แต่มันเป็นรอยเก่านะคะป้า
นี่มันรอยใหม่จ่ายตังค์มาเลยนะ
อ้าวป้า ทำไมพูดแบบนี้อะคะ เจตนารีดไถชัด
นี่ไถอะไรรถฉันก็ให้ยืมค่าน้ำมันก็ไม่คิดแถมทำรถฉันเป็นรอยแล้วยังไม่ใช้อีก
ๆ แต่หนูไม่ได้ทำจริงๆนะป้า
ไม่รู้แหละจ่ายฉันมาเลย1,000ไม่งั้นฉันเอาเรื่องแน่
เฮ้ย ไม่ได้ไหมอะป้า ทำไมป้าเป็นคนแบบนี้อะคะ
แกนั่นแหละทำไมเป็นคนแบบนี้คอยดูนะถ้าแกไม่ให้ฉันจะไปทวงที่แม่แกและจะไปบอกชาวบ้านด้วย
ก็ได้ค่ะ แต่ฉันมีแค่300เองนะ300ได้ไหมอะป้า
300ก็เอามานี่ฉันใจดีสุดๆแล้วนะ
อะไรวะ พูดเหมือนฉันเป็นคนผิดเฉยเลยวะ
นุกจะไปไหนเหรอลูก
สวัสดีค่ะป้าหน่อง หนูกำลังจะออกไปเรียกแท็กซี่อะค่ะ
อ้าวจะเข้าไปในเมืองเหรอ
ใช่ค่ะ หนูว่าจะไปหาน้องชาย
เออใช่เจ้าต่อน้องนุกเนี่ยมาเรียนอยู่ในเมืองนี่ใกล้จบหรือยัง
น้องหนูเพิ่งอยู่ปีหนึ่งเองค่ะ
แบบนี้หนูก็ต้องเรียกรถไปส่งเจ้าต่อทุกอาทิตย์เลยสินะ
ปกติหนูว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งอะค่ะ แต่พ่อเพิ่งเอารถไป หนูก็เลยต้องออกไปเรียกแท็กซี่
งั้นยืมรถป้าไหมล่ะ เอามาคืนป้าตอนไหนก็ได้นะป้าจอดไว้ไม่ได้ใช้
ขอบคุณนะคะป้า
ป้าเดี๋ยวเราเข้าไปเอารถกัน
ค่ะ
เนี่ยรถป้าเอาไปใช้ได้เลยนะ งั้นเดี๋ยวป้าเข้าบ้านก่อนนะ
ขอบคุณนะคะป้าที่ให้หนูยืมรถ
นุกทำไมรถป้าเป็นรอย นี่มัน
นี่มันรอยเก่านี่คะ นี่ไงคะ มันเป็นรอยเดิมอยู่แล้วหนูอัดไว้
อ๋อจริงด้วยป้าเพิ่งเห็น อุ้ยนี่เบาะมันก็
เบาะมันขาดอยู่แล้วค่ะ หนูก็อัดไว้ค่ะ
เออจริงด้วย
จะดูน้ำมันเหรอคะ หนูเติมให้แล้วค่ะ
เออแล้วไป
คงไม่มีจุดไหนที่หนูทำพังหรอกนะคะ
เออไม่มีแต่จ่ายค่ารถมาด้วยนะ
อ้าว ไหนป้าบอกว่าไม่คิดไง
ฉันพูดตอนไหนเธอเอารถฉันไปใช้ก็ต้องจ่ายค่าเสื่อมมาด้วยสิ
แล้วไหนตอนแรกป้าบอกว่าให้ฟรีไง นี่หนูเติมน้ำมันให้ด้วยนะ
ขนาดวินมอเตอร์ไซค์ยังคิดเงินเลยเธอจะมาใช้รถฉันฟรีๆได้ยังไง
มันคงจริงอย่างที่เขาพูดนะคะ ป้าชอบให้เอารถมาใช้ แล้วก็ชอบคิดค่ารถทีหลัง
อะไรใครพูดแบบนั้นอย่ามากล่าวหาฉันนะ
ฉันก็ว่ามันแปลกๆตั้งแต่ป้าเอ่ยให้ยืมรถแล้วแหละ เหมือนอย่างที่พึ่งกับปุ้ยพูดเป๊ะเลย คนอื่นๆเขาก็ว่าเหมือนกันนะ
อ๋อสองคนนั้นน่ะเหรอก็มันยืมรถฉันแล้วเอาไปทำพังก็ต้องซ่อมสิ
นึกแล้วเชียวว่าป้าต้องหากินด้วยวิธีนี้ น่าเกลียดมากเลยนะคะป้า
อย่ามาว่าฉันนะฉันแค่รักษาสิทธิ์ของฉันอย่า
แต่ป้ารีดไถคนอื่นอยู่ แบบนี้เขาเรียกกรรโชกทรัพย์นะคะ
มาอ้างกฎหมายมั่วๆนะใช้รถฉันแล้วไม่คิดจะจ่ายเงินหรือไง
หนูจ่ายให้ก็ได้ค่ะ หนูไม่มีปัญหาหรอก แต่หนูก็จะไปเตือนคนอื่นด้วยว่าให้ระวังป้าหลอกเอาเงิน
แกอย่ามาวุ่นวายกับฉันนะนุกจะรังแกคนแก่หรือไง
อ้างความเป็นคนแก่มาเชียวนะ ต่อไปเนี้ยจะไม่มีใครเชื่อป้าอีก ป้าจะหากินแบบนี้ไม่ได้แล้ว
หน่อยนางนุกกล้าลองดีกับฉันเหรอ
เดี๋ยวฉันจะไปบอกลูกป้าให้หาเวลามาดูแลป้าบ้างนะ จะได้ไม่กลายเป็นมนุษย์ป้าแบบนี้ อยากได้เงินนะก็เอาไป
เฮ้ย เซ็งเลยไอ้นุกมันตัดช่องทางทำมาหากินฉันจนหมดเลย
สวัสดีครับป้า
อ้าวหวัดดีหวัดดี เธอเป็นใครอ่ะหน้าคุ้นๆนะเหมือนอยู่แถวนี้
ใช่ครับ ผมก็อยู่หมู่บ้านเดียวกับป้าหน่องนี่แหละ ผมเช่าบ้านเจ๊พาอยู่
นี่รู้จักชื่อฉันด้วยเหรอ
รู้จักสิครับ ป้าหน่องออกจะน่ารัก มีแต่คนชมว่าใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น ผมเห็นด้วยตาตัวเองตลอด ตอนที่ป้าช่วยเหลือคนอื่น ป้าช่างเป็นคนดีจังเลยนะครับ
อืมป้าก็ขี้ใจอ่อนน่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นเราเนี่ยตาแหลมจริงๆเลยนะ
ครับ ผมเลยกล้ามาคุยกับป้านี่แหละ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
คืออย่างนี้ครับป้า ผมได้งานที่บริษัทใหญ่ แต่อยู่ไกลจากที่นี่มาก แต่ทางโรงงานนัดให้ผมไปสัมภาษณ์บ่าย 2ของวันเนี้ย ป้าคิดดูสิครับ แล้วผมจะไปเตรียมตัวที่ไหนทัน
นั่นน่ะสิทำไมมันกระทันหันแบบนี้ล่ะ
ผมว่าจะนั่งวินไปครับ แต่มันก็ไกลจากที่นี่มาก ถ้าไม่ไปผมก็เสียโอกาสอะ ได้เงินเดือนต้อง5-6 หมื่น
โอ้50,000ได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอพ่อหนุ่ม
ใช่ครับ ผมทำงานเกี่ยวกับสายภาพยนตร์ รายได้เลยดี
โอ้เหมือนลูกชายป้าเลยอาชีพพวกนี้ใช้อุปกรณ์เยอะเนอะลูกชายป้ามีกล้องมีโน้ตบุ๊กเต็มบ้านเลย เออแล้วยังไงต่อจะไปสัมภาษณ์แล้วนี่
ผมว่าจะยืม
งั้นเอารถมอเตอร์ไซค์ป้าไปไหมขับไปแป๊บเดียวน่าจะทันเวลา
ได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่รบกวนป้าไปใช่ไหม
โอ้ยไม่รบกวนหรอกเอาไปเลยไหมล่ะ
แต่ไปก็ไม่รู้จะผ่านไหม เพราะตอนสัมภาษณ์ต้องใช้โน้ตบุ๊กแล้วก็กล้องอะครับ ต้องโชว์ความสามารถให้เขาดู
อ๋อที่บ้านป้ามีครบงั้นยืมไปทีเดียวเลยโอเคไหม
ขอบคุณป้ามากนะครับ
เงินเดือนพ่อหนุ่มคนนี้ตั้งหลายบาทฉันน่าจะเรียกได้เป็นหมื่นกล้องเอ่ยโน้ตบุ๊กเอ่ยแม่ยืมก่อนนะลูกนะ ไอ้อยู่ไหมป้ามาเอารถ
อ้าวป้าหน่องมาทำอะไรที่เนี่ยคะ
เออพึ่งรู้จักคนที่เช่าบ้านหลังนี้ไหม
ผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอเขาออกไปแล้วนะคะเห็นขนของไปเพียบเลยแล้วป้าพาก็บอกว่าให้หนูหาคนเช่าใหม่ด้วย
ฮะอะไรนะย้ายไปแล้วเหรอ ล้อกันเลยหรือเปล่า
จริงๆนะคะเมื่อวานตอนเย็นหนูเห็นเขาย้ายของออกไปแล้วป้าหน่องมีอะไรหรือเปล่า
รถฉัน มันเอารถฉันไป มันเอาของลูกชายฉันไปด้วย ไม่น่าเลยหวังจะหลอกคนอื่นแต่ดันโดนหลอกซะเองโอ้ยหมดตัว
ป้าหน่อง
โอ้โหฉัน โอ้ไม่น่าเลย